สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องวงปลายแฟนคลับ ของชาวหำแป๊ดทั้งหลาย อุ้ยแฟนคลับ
หำแป๊ด
แฟนคลับของทีมงานหำแป๊ดทั้งหลาย มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง สิไปเยี่ยง
บอกมันบุไลอีก
ตั๊กแตนมื้อนี้ ครบทีมงาน
สบายดี
เสียปอก จานปอกสายลิ้น
ลักไก่ก็บอก
ตุ้มตามโมบาย
บอกว่าโอ้ยกู ใกล้กู
พอกันคือเก่า
มึงถามมา
เห็นกระปอมพี่น้อง
มึงถามมา จ้างก็บ่ตก
เดี๋ยวจับไปหัน
เสียสาย สายบาร์เบอร์ มาครบทีมงานมื้อนี้พี่น้อง ได้ขวดเบียร์เป่ามามื้อนี้สิมาจับตั๊กแตน นี่ได้กระป๋อมตัวหนึ่ง ตายบ่ได้ซ้ำ
ว่าเป็นตะหมูหันแต่ เออมันนี่แหละ
เนี่ยตั๊กแตนหม่อง สวนข้างบ้านพี่น้องมื้อนี้
ที่เก้าอีก
ป่าหญ้าหม่องที่เฮาคุ้นเคย
มันเก่าบ่แล้ว
ตั๊กแตน
มัน ตัดถิ่มเลย
เออไปมันปัญหา
ใบไปเบิดเลยแฮงโฮมกันคักเว้ย
เบิดแต่มัน
ป่าหญ้าโอ้ยแปลนเบิดเลยหม่องที่เฮาเคยมาเอาตั๊กแตนแต่เก่า
มันออกใหม่
มีบ่แนวนี้ เป็นจังไดอะ เดี๋ยวเว้ยมีอยู่มีอยู่ นี่ ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนน้อยตั๊กแตนหยังล่ะเขาซื้อมาเนาะมาจับโทรศัพท์ซ้ำ ตั๊กแตนเหล้าเนาะแม่นบ่ฮะ
โอ้ยว่าเนี่ย
มีอยู่บ่ทางนี้เนาะ เป็นจังได
จวดท่าน
จวดอยู่บ่
จวดอยู่เต็มนี้ไปเลย ออกกระปุกน้ำทัน
โอ้ได้เลยพี่น้อง 3-4 โตบ่หลายคือเก่าเนาะ
น้อยไปแล้ว
ใส่ ทางนี้เป็นจังไดทางนี้ เด็ดตัวหนึ่งนะไม่ทางหลังนี่ นี่ นี่ นะนี่หลังทางนี้ ตั๊กแตนตัวน้อยๆพี่น้อง กับ ผ่านซ้าย
ปาดที่
เป็นมือไวเด้คนมือไวเด้จับปับๆเลยครับ
มือตกดาก
<laughs> พบกันวิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ คน มันนอกมันหน้า แล้วเขาแล้วน้ำก็บ่มีหยังหลายเฮ็ดเนาะ หากินหาอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละ
แก่งกินเหล้า
บ้านเฮาก็ได้ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
มันสูงเกินไป เฮ็ดไปบ่ได้
เหยียบกับตีนอีดูซะเนาะ
ให้กับ
ว่ามันบอกไปสิ
แสดงว่ายังมีหลายอยู่เนาะตั๊กแตนเนาะ
ลายแล้วเทนลายแล้ว
จับเอาจับเอาไปยังได้ทางนี้เห็นตั๊กแตนของเขาอยู่บ่
เรียนส่วนของพยกิจ
โอ้ยจุดจัดจุดจัด
เออไปอย่างมากอะไร
บ้าจะไปว่าโอ้ยซื้อสวนที่เราสิไหมเฮาได้ทางนี้ก็จับวับวับอยู่เนาะพี่น้องทางนี้ก็คนมือไวคือกัน จับตั๊กแตนเหล้าโอ้ถือว่าหลายอีหลีได้เหงาสองเหงาสามใบสามใบสี่
เต็มไปเบิดของกูนี่มันยั่งกู
อัดไว้แม่มืออัดไว้นำติโอ้ยตุกกระตุกสั่นๆเนาะ
จักขเบี้ยบ่เอาหมู
เดี๋ยวทางหลังนี่มั้
ขี่เอ้ย
นี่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  นั่นนะทางหลังใบนะ
เอาช่วยไว้ในส่วนนะไปไว้เป็นโชแกนไปที่ว่า
เอ้ย
ใครชวน
กูนี่
นี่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 หมอใบหนึ่งมา นี่นี่ตัวนี้
ใส่
นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้ยกูว่าตัวนอกกู
พูดหน้าปอก
โอ้ยจับมึงเลยหมอผม โอ้ย
ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ตะกแตนขี้นก
ขี่ยังจะกินแล้วเนย
ปอกให้อยู่นั่นน่ะ เจ้าคือไม่ที่
บอกสายดิ
มาครบทีมงานหำแป๊ดพี่น้อง หำแป๊ดต้นกำเนิดหำแป๊ดมีซีนมเลยนะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮา
ถ่ายหากูได้
หำแป๊ดกับต้นประวัติของหำแป๊ดก็มาจากตุ้มตามโมบายอะไรพี่น้อง <laughs> มือนั่นก็ บังเอิญเนาะ นัดกันไปกินปลาอยู่น้องเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นว่าใส่ส่งสลิปยางตาย
เราประวัติมันจะจัด
<laughs> ส่งสลิปยางตาย นั่งอยู่ข้างน้องเนาะพี่น้องพวกสิปลดปลาทั้งนี้ก็เห็นอยู่แต่บ่กล้าถ่วง
มวยเพิ่งมาเห็น
เดี๋ยวมีหมู่อีกผู้ใดมาเห็น หมู่ก็เลยออกมาบอกว่าเบิ่งเฮ้ยไปเบิ่งน้ำกันดูอิหยังนี่ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย คือลืออยู่ข้างส่งน้อย บักแค่นี่แหละ
งูเหลือมงูเหลือมมั้
นี่แหละต้นกำเนิดของหำแป๊ดกันพี่น้อง
ปอกหิมเปื่อยเปื่อยเพียฮะ
ปอกเม็นหรอกปอกร้องคุณ
ปอกกับข้าแต่งมปลาหมอนะ ทางนี้เป็นจังไดทางนี้ได้อยู่บ่เก็บแบบ
โอ้ยขี้มือเนาะ
ขี่มือ
ต้องเสือผ่านแล้วเนาะ
สม
หาอย่างกันมีเพิ่นนี่มาน
โอ้ว่าสิถ่ายคลิปเลยใส่ <laughs> เต็มสุดเลย
หมอ
กันนะบ่
อาบแล้ว
เนอะ
อาบน้ำแล้วกองกันเลย มันยันมันยาวตามไม้เห็นมั้ย
เดี๋ยวบูปลาหยาพี่น้อง
พอยาใช่เติบเลย
ปลาหยาหวานข้างเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็จะปูไว้แล้วก็ย่างตั๊กแตน
เนี่ยหนูให้นี่
เป็นยังได้ปอกสายลิ้นทั้งนะ
เครื่องแก้วเลย
เครื่องแก้วเลย คนมือไหวเลยมองนะเฮง ไปคักไว้นี่
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
หน่อย
ยังก็
เดี๋ยวดูน้อง
ห่วยแพร่พันธุ์นี่กับปลาไป2-3 ทิศได้บ่ได้มาเอานี่หลายทิศเลยเนาะ
ผมว่าทางตัดเลย
มันก็มาโฮมกันอยู่นี่แหละ เฮ็ดเมนูเด็ดๆกินพี่น้อง ลาบตั๊กแตน
ลาบตั๊กแตนพอได้ผ้าเค้ผ้ากิน คู่บนนอกผ้ากิน
ก็ไปเหยียบหัว
เดี๋ยวเว้ย
เนาะทำไม
โอ้ถือว่าอุดมสมบูรณ์ป่าหญ้าข้างเฮือนเขาเจ้านี่ก็ได้เนาะ พอได้มากินพอได้หากินหาอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ลายฟอกหนัง
พอได้แก้มเรา
พอได้หากินหาอยู่นั่นนี่อย่าเอาเบิดเด้อไว้จงไว้กินถนานี่เด้อ เดี๋ยวเว้ยหลังใบบังหลังใบเดียวหมอนี่ใบเดียวซื้อมึงซื้อมึงนี่นั่นแหละอุ้ยจบเจือ
แล้วนะปอกไปยังเผามัน
อุ้ยเสื่องกันหมอมันเสื่องกันนี่
มันเสื่องกันอีกละ
ตั๊กแตนสีกัน
เฮ้ย เกี่ยวมาเผาป่ะมึง เนี่ย
เบิ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังจูจีกัน
มีความสุขนะฮอกกับคัดความสุขจะหน่อยนี่
ดีนะ
ทางนี้ก็คูปึบโอ้ ปกตินะขวดน้ำหลักว่าได้ตัวใดมันกำลังจูจีกัน
บักแหงกินแตก
พอดีเพราะว่าต้องการให้มันออกไม่แพร่พันธุ์ในอนาคต
เฮ้ย
ฮะ
มื่นไปบอก
ไปใส่
เมี่ยงกระปอม
ไปมืออื่นไป
มุกวัดมุ่นมัดหนูนี่มองเหยียบเพชรลมบัดอยู่
หนู ห่างเลย
นี่ใช่นี่
ไปเนาะไปเนาะมื่นเนาะ
ไป นี่
โอ้ยโอ้ยหนู
ไว้หนูพี่น้องหนูก็มีนี่ได้หนูตัวหนึ่งในคลิปแรกก็อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่น
นี่คือแรง
ขนาดอยู่นะ
ทำมาหากินของทีมงานหำแป๊ดเนาะบ่มักไปไกล <laughs> มันเมื่อย หากินแถวสวนข้างบ้านข้างเฮือน
หนูหลายได้อยู่นี่นะ
พอได้แก้ไขไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ อุ้ยเหยียบ
โอ้ข่อยมีหอดถวยถ้ำบ่ได้นี่
ห่วยว่าพี่ตะรวยแต่บาทนี่ นี่ถ้าต้มง่ายจังซั่นนี่
ให้หนู
เบิ่งพี่น้อง
เนี่ยว่าท่านหนูก็บ่กินน่ะ
โอ้ตั๊กแตน
หนูนักไอ้หนูนี่
ตั๊กแตนเพิ่นมากินใบหญ้าบาน
เนี่ยเลาะอยู่ที่ปลัก
ทางนี้พนักล่า
กับเด็กใส่
ออกทั้งเว้นนะกันว่า
ถวยฮะ
ก็ขึ้นบ่ถึง
นี่สองตัวใช่ไหมจับนี่ผู้ข้าจับกระพองพวกสามตัวนี่ โอ้ตั๊กแตนยังหวันหวันอยู่ นี่3-4ตัวมันใหญ่นี่ตะคึกนี่1 2 3นี่ กินกันกินกันเอาไว้สองเลยนี่ตัวหนึ่งนี่นี่แม่งอันนี้ตัวหนึ่งนี่นี่แม่งอันนี้ตัวหนึ่งนี่ นี่ตัวทางหลังนี่ตัวหนึ่ง
หวยนี้แม่
นี่หย่อนมันนี่ตัวหนึ่ง
อีนี่แม่
นี่พี่น้องเบิ่งนำกันโอ้หลาย
นี่พี่เองนี่มาจับนี่
ใช้จับได้ค่ะจับตะปอม
ห่วยอย่าเว้าฉันเว้นอยู่นี่
นะตัวปลายมันหย่อน
มันบ่อึดแต่นี่จะเว้า
เก็บเอาสินะ
นี่ชื่อ ใครนี้ได้
ทีมงานนี่ครับตอนหับมาเลยพี่น้องเฮาก็ นำมาหา ปอกไซลินขึ้นเลยเฮา มาหาเซียนปอกก่อน ไปทางน่ะเขาขับไซไลส่งมาทางพี่เป็นยังไงหมอ
นี่ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
ได้
หลายหน่วยเนาะ
ดอกนั้นดอกนี้
ถือว่าอุดมสมบูรณ์หลายสวนข้างเฮือนตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวหาอยู่หากินแล้วไปหลายมือเติบ
มาพี่น้องมาคือเก่ามื้อนี้
คือเก่าจังไดบ่ทันได้มาจากเทื่ออยู่คือเก่า
สบายดีทุกคน เงียบสงบเนาะไม่รบมาได้ หนาวกันหน่อยนึง
หนาว ตาย
เจ้าหนาวแล้ว
เพิ่นปลูกหญ้าให้แบะให้งัวเพิ่นเนาะ
เอาก็มาหลับ
บ่ได้ลัก แบ่งปันกันกิน
กินหญ้านี้
กินหญ้ากินหยังไปเนี่ย เก็บไปนำพี่น้อง มือกล่องใหม่ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษ <coughs> เอา ต่อพี่น้อง
ลบ
ตั๊กแตนมันนี่ก็
เดี๋ยวมันขึ้นมาอีก
บ่หลายปานใดคือมื้อนั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ตัดไปหลายเติบแล้ว ถือว่างามเติบอยู่หญ้าเพิ่นก็ได้
ที่เฮามาแต่เยื่องพี่น้องมันก็ได้มาแล้ว กำลังจะปรุงแต่งอาหาร เมนูมื้อนี้ก็แม่นเมนูหยังเซฟ
ถอด
เมนูทอดตั๊กแตนพี่น้อง ก่อนจะทอดมันก็ต้องต้มขี้มันออกซะก่อน ขี้มันออกน้ำขี้มันออกมันจังสิบ่ อันขม กำลังจะได้ที่พี่น้อง เรากำลังจะได้ที่ ทอดหอมๆกรอบๆพี่น้องเมืองจัดจ้าโอ้ยขาดกันเลยพี่น้อง หน้าตาน่ารับประทานซะเหลือเกิน
เซตมือหนึ่ง
เป็นมือหนึ่งของ ทีมงาน หำแป๊ด
เซตมือหนึ่งของสอง
ตักใส่จานนะครับพี่น้อง เทลงบักหัวนะครับ เฮ้ยบ่อยากให้เว้า หอมๆจะจ้าจะจ้า
สองจานหมอ
ดีจบเจือสองจานงามๆ
ไปสวง3 บาทมาหยอกนะ
คักเลียนบ่
พี่เกลือ
เกลือไปอยู่ลุมบ่เนาะคือว่า เพอร์เฟกต์แล้วมื้อนี้ มุมแบบพี่น้อง ไป
เพอร์เฟกต์แต่ว่าสมบูรณ์แบบ
ย่อออกไป ย่อออกไปสู่บรรดาหัวหน้าเพิ่นรับประทานพี่น้อง CEO ของบริษัทหำแป๊ดลงมือได้พี่น้อง ทางนี้ก็สิลองซิมเบิ่ง
โอ้คือหอมแต่ว่า
น่ากลัว
อ๋อ สองถั่ว
สุดยอดอยู่ แต่บ่ได้แกะปีก
น้ำมันหน่อยมันกรอบนะ
บ่มีพี่น้องบ่มีที่เด็ดมื้อนี้
ถอดเอามือถอดขวาง
มันขวดเลยขวดแข็งมือแข็ง
ฮะ
ง้ออะไรขวด หัวบ้านลุ้นมันแข็ง
บ่กรอบน้ำมันมันเบิดเลย
มื้อนี้บ่มีที่เด็ดบ่มีแนวแกะพี่น้องกิน
น้ำมัน
ปอดซะปอดแอลกอฮอล์
มันขมเหรอ
จะยุบบ่ง่ายนี่เกลือ มันติดกงกระทะ
สุดยอดเลย
เฮ้ย แม่งน้ำพ้นเลย
จิ้มเข้มจังหน่อยพี่น้อง
แม่งน้ำห้วยนี่ อันนี้แม่งน้ำลิ้น
น้ำมอก
นี่ใบขี้หูด
ก็แตกไป
นี่สิ
ก็แตกเลยของบ่มีประโยชน์ สองเสี่ยวบ่ปากบ่ตีงเนาะแต่กินนี่กินเข้าปากแล้วมีซีรีส์พวก
น้ำกินก็จะบ่ให้เว้าคลั่ม
ชีวิต ข้าวหำแปะไม่ยังกระซูของกินพี่น้อง ได้หน่อยได้หลาย กินน้ำกัน วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะ
เชื่อกันน่าจะเพียบคนที่ผู้เดียว
หรือภาษาอังกฤษเขาฮ้องว่า easy life
มาเจอ
ภาษาอังกฤษก็มาหาซู
เอาภาษาอังกฤษจุดๆมันเมาซ่ามั้ง
น้องไม่หูแล้วว่า ทอดมันกรอบๆแซ่บ
ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว
มันเบิดก่อน
มันบ่เขาทอดใบบักหมี่กิน ไปขีบ
นั่ง
เอ้า
แกะกันพี่น้อง
ทำยังไง
นั่งเว้านั่งจ้ากัน
เขาทอดกินกับอันลาบเป็ด
ห่อใบขี้หูดทั้งนี้พี่น้อง สดเข้าไปมุมเลือด เรียบร้อย
ห้องที่ถูก
คักกะลีพี่น้อง
นี่กูด
เรียกูดบ่
กูดเลย
โอโจ้ด้วย โอโจ้ด้วยอ่ะ
นี่ห้องเงิน
โฆษณาเมื่อกี้นี่ โอโจ้ด้วย โอโจ้ด้วยเลย พี่นายให้ไปพายยังกะคอมเมนต์มาเด้อ
ลงไปถ่ายตึก
ไปลายยังไงนะ
ตึกปลาสลามอยู่ทะเลไปตายแล้ว เดือนห่อนกูไปแล้วสิได้เหมาเครื่องบินไป ทะเลช่วงโควิดสัมหาสู่
ดูเสียนะ
ขามบุก
คักเลย
ปลาเหล่าเธอที่บ่มีอยู่ว่ะ
มันจด จวดๆพี่น้อง
ฮะ ก็แต่ใหญ่เลย
กำลังถอนโฮม
ไปลงซื้อ
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ตอนนี้ก็น้องพี่น้อง
อ้าว
กิน
คอยสิบ่ได้กินบ่
ขัวตั๊กแตนก่อนพวกนี้มันกินไว้มันสิเบิดแล้วนี่
พ่อ ลาลาลาสบาย ลาลง
ปิดคลิป
ลาคลิปด้วยบัตรคลิปกินเร็ว กินเร็วบายเยอะบัตร
อืม ไปกินเลยกินเลยกินเลย
อ่ะ
ตามได้
ทางล่างทางล่าง
บาย
บ๊ายบายไปก็ได้พี่น้องโชคดีมีไส้พบกันใหม่คลิปหน้า
โอโจ้ด้วย